แล้วก็สวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Team Fortress สอง นะฮะ กับด่านอ่ากับแมป Doomsday นะฮะตอนนี้เราก็อยู่กับอ่าไอดิวนะฮะผมเพื่อนผมเอง นะฮะตอนนี้มันก็ไม่ค่อยพูดนะฮะมันเป็นคนที่เงียบเงียบเอ้ยเงียบเงียบหน่อยนะฮะ เล่นไปอัดไปได้มันแหลกจริงๆ เล่นไปอัดไปได้มันแหลกจริงๆมันคุมอะไรได้ยากชิบหายเลย โอ้โห ฮะคุมอะไรได้ยากจริงๆ ไปฮะไปฮะอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งสิอย่าพึ่งโอ้โห เอาฮะแพ้อีกแล้วรอบนี้ อ้าว นะฮะเล่นอัดเล่นไปอัดไปมันก็แหลกอย่างนี้แหละฮะ สปายโอ้โหสปายสปายนู่นนะสปายนู่นน่ะ โอ้ข้างหลังหลังหลัง เราตายแน่เลยฮะไม่รอดแน่เลยเร็วๆเลยสิเลือด โอ้โห <laughs> โอ้เมื่อกี้สวยมากครับผม โอ้นะฮะ แหมถ้าไม่ได้อัดคลิปนี่เสียดาย สะท้อนลูกกระสุนไอ้นี่ได้ สะท้อนลูกกระสุนอ่า ธนู sniper ได้ และ sniper ตายด้วย ไปแล้วโว้ยจะตายแล้ว
เอ้ยเอ้ยไม่โดนไม่โดน
โอ้ฮะ ถ้าเมื่อกี้ไม่ได้กดอัพนี่เสียดายแย่เลยนะฮะ โอ้ฉากสวยๆเพียบนะฮะ